สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอกันอยู่ในตอนนี้นะครับเป็นคลิปที่มาอัปเดตในเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย AIS ระบบเติมเงินหรือ AIS One Two Call นะครับกับแพ็กเกจของการเปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นแล้วก็เป็นการย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ AIS ในระบบเติมเงินนะครับวันนี้ มีแพ็กเกจที่มาฝากตัวเดียวนั่นก็คือความเร็ว 4 เมกะบิต per sec ซึ่งเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับการโทรฟรีก็เหมือนที่บอกไปหลายๆคลิปว่าโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาทีวางสายแล้วโทรใหม่วางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอด 24 ชั่วโมง อัตราค่าบริการ 150 บาทรวมภาษีแล้วนะครับ 30 วันต่อ 1 ครั้งแล้วก็โปรโมชั่นตัวนี้สามารถที่จะต่อได้อีก 5 เดือนนะครับต่อได้อีก 5 เดือนรวมเดือนแรกเป็น 6 เดือนนะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ก็คือวันที่ 21 ถึง 31 มีนาคม 2565 เท่านั้นนะครับแล้วก็รหัสในการกดสมัครดอกจัน777ดอกจัน9120สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าจะเป็นการย้ายค่ายเบอร์เดิมมาคุณผู้ชมจะต้องกดสมัครภายใน 7 วันนะครับถ้าเกิน 7 วันไปแล้วไม่สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับ ซื้อซิมเบอร์ใหม่มาจะต้องไม่เกิน 7 วันแล้วก็ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเนี่ยจะต้องไม่เกิน 7 วันย้ายค่ายเบอร์เดิมมาไม่เกิน 7 วันยังไงก็คือว่าวันที่สัญญาณ AIS เติมเงินขึ้นเนี่ยนับวันที่ 1เราก็จะต้องรีบดำเนินการกดสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้เลยนะครับอย่าให้มันเกิน 7 วันถ้ามันเกิน 7 วันไปแล้วไม่สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับ ซิมเบอร์ใหม่เนี่ยคุณผู้ชมไปหาซื้อซิมได้เลยนะครับหรือจะให้ร้านลงทะเบียนซิมให้เสร็จเรียบร้อยหรือจะเอามาลงทะเบียนซิมเองก็ได้ที่บ้านนะครับผ่านทางแอปของ My AIS โหลดแอป My AIS มาใส่ในเครื่องนะครับทั้ง Android ทั้ง iOS แล้วก็ สแกนไปเลือกหัวข้อที่เขียนว่าเปิดเบอร์นะครับแล้วก็เปิดเบอร์เลือกหัวข้อเปิดเบอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็สแกน serial ของซิม serial ของซิมมันจะอยู่ด้านหลังของซิมนะครับเป็นตัวบัตรแข็งๆของซิมมันเล็กๆอ่ะนะครับมันจะมี serial อยู่แล้วก็สแกน serial ตรงนั้นปุ๊บแล้วก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนเมื่อถ่ายรูปบัตรประชาชนเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะให้เราสแกนใบหน้า นะครับสแกนใบหน้าของเราถ้าสแกนใบหน้าผ่าน ก็จะ ขึ้นโชว์ให้เราตรวจสอบข้อมูลเมื่อข้อมูลถูกต้องก็กดยืนยันการลงทะเบียนก็เสร็จสิ้นนะครับหลังจากนั้นก็เติมเงินเข้าไป แล้วก็กดรหัส ได้เลยนะครับดอกจัน777ดอกจัน9120สี่เหลี่ยมโทรออก หลังจากนั้นเนี่ย คุณผู้ชมก็ รอข้อความยืนยันก็สามารถที่จะใช้งานแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้นะครับ ทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศไทย สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับ ย้ำว่าจะต้องเป็นการเปิดเบอร์ใหม่เท่านั้น แล้วก็เป็นเบอร์ใหม่ที่ไม่เกิน 7 วัน หรือจะเป็นลูกค้าเก่าเบอร์เดิมที่ย้ายค่ายมาใช้ AIS ในระบบเติมเงิน ก็สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้ภายใน 7 วันเหมือนกันนะครับถ้าเกิน 7 วันไปแล้วก็คือสมัครไม่ได้นะครับ แล้วก็รีบๆกันหน่อยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 31 มีนาคม 2565 นี้เท่านั้น กับแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตไม่อั้น ไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว 4 เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย 150 บาท นาน 30 วัน หรือจะติดต่อที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทุกสาขานะครับ สาขามานังสำนักงานใหญ่ก็คือโทร 0826499917 โทร 0826499917 ID Line ก็ 0869666338 นะครับ หรือจะเป็น Facebook Fanpage ของร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็ตามแต่สามารถติดต่อได้เลยเช่นกันนะครับ นี่คือแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่นำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับทราบกันแบบด่วนๆ กับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับสำหรับท่านที่รอของเครือข่าย AIS นะครับ ก็กดสมัครตามรหัสได้เลยนะครับ ส่วนคนที่เป็นเบอร์เก่านั้นใช้ไม่ได้ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ